สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซเบเช่นเดิมนะครับ อยู่ที่บริษัท Isuzu นครหลวงนะครับ สาขาคลองสิบธัญบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เซเบจะพามาชมรถข้างหลังข้างนี้อีกแล้วนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับโฉม สองพันยี่สิบสี่ เลยเนาะต้องบอกว่าคันนี้สำหรับคนใช้งานทางไกลนะครับ หรือว่าต้องการแรงม้าที่กำลังสูงนะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมเลยครับว่ารุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เซลเบกำลังพามารับชมนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Cab โฟร์ Highlander สามจุดศูนย์ เกรด ZP นะครับ เป็นตัวเกรดรองท็อปของเครื่อง สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ราคาขายค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ สีเหมือนกันนะครับ สีขาวมุกสีนี้นะครับ ราคาจะบวกเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับ สีเทาแลมโบนะครับ สี บรอนซ์เงินโบฮีเมียน แล้วก็เป็นสีเทาโอเปกนะครับ มีสี่สีให้ลูกค้าเลือกเลยเนาะ สำหรับการดีไซน์ของตัวโฉม สองพันยี่สิบสี่ ครับ มีการปรับเปลี่ยนตัวกระจังหน้าไฟหน้านะครับ โครงสร้างแบบใหม่หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ฝากระโปรงหน้านะครับ เล่นลวดลายแบบใหม่แบบนี้ มีลายเส้นอย่างเงี้ยครับ ก็เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความดุดันนะครับ สัญลักษณ์โลโก้ Isuzu นะครับ ปรับเปลี่ยนใหม่เนาะ แล้วก็กระจังหน้าแบบนี้นะครับ รังผึ้งใหญ่ๆนะครับ ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ ย้ายไฟเลี้ยวมาอยู่ที่ ไฟ daylight นะ อยู่ในไฟไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ไฟตัดหมอกแบบนี้เป็น แอล อี ดี มาให้นะครับสำหรับเกรดตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับตัว Highlander เกรดยกสูงนะครับก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้แบบนี้มาให้เนาะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วแบบนี้นะครับเป็นล้อ two-tone เนาะก็จะสวยจากเกรด Z นะครับก็ จะมีตั้งแต่ ZP แล้วก็เกรด M นะครับตัวยกสูงแบบนี้นะครับมีบันไดข้างมาให้จากโรงงานแล้วนะครับตัวมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันบ้างแล้วกันครับ สำหรับด้านหลังนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้แบบใหม่นะครับซึ่งจะแตกต่างจากโฉม สองพันยี่สิบสาม นะครับก็จะเป็นไฟสามชั้นแบบนี้เวลาเปิดกลางคืนนะครับก็จะส่องสว่างได้สวยแล้วก็มองเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นมีกล้องมองถอยมาให้จากโรงงานนะมือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้เนาะ กันชนท้ายมีให้มาจากตัวรถแบบนี้เลยครับแล้วก็ แบบนี้แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ ZP ครับบอกบอกว่าเป็นเกรดรองท็อปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเซเบพารับชมภายในบ้างแล้วกันครับสำหรับตัว สี่ ประตูยกสูง สามจุดศูนย์ เกรด ZP เกียร์ธรรมดานะครับ สำหรับคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเน้นนะครับลูกค้าใช้งานทางไกลเน้นใช้งานบรรทุกหนักเนาะเวลาเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับกำลังแรงม้าคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยครับก็เหมาะสำหรับการใช้งานต่างจังหวัดหรือว่า ใช้ทางไกลก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ สำหรับตัวการดีไซน์ของตัวภายในครับก็เป็นเบาะหนังแบบนี้มาให้แล้วนะเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะครับเป็นเบาะเทคโนโลยี Coolmax แบบนี้มาให้นะครับ พวงมาลัยนะครับ ปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่มาให้แบบนี้นะมีตัวสวิตช์ปรับ cruise control ระบบ multifunction สามารถปรับโหมดวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธมาให้มีให้ครบนะครับ หน้าจอเขานะครับหน้าจอจะเป็น เก้า นิ้วนะครับแบบนี้เป็นระบบสัมผัสสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับในส่วนของตัวแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับสามารถปรับอิสระแยกซ้ายขวาได้เนาะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับมีให้ หก สปีดเท่ากับเครื่อง พันเก้าร้อย เลยแต่ว่าแรงม้าแรงบิดจะสูงกว่านะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะเป็นตัวยกมาให้นะครับ สำหรับคันนี้มีการตกแต่งติดตั้งเพิ่มเติมจะเป็นกล้องบันทึกภาพหน้าหลังครับมีให้แบบนี้เหมือนกันเนาะแล้วก็ ตัวผ้าบุหลังคาครับก็จะเป็นสีดำเนาะก็สมัยก่อนจะมีเฉพาะในรุ่น X Series ครับตอนนี้ก็คือจะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปเลยก็เพิ่มความดุดันอารมณ์สปอร์ตในการขับขี่นะครับ สำหรับตัวดีไซน์ของตัวหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับปรับเปลี่ยนหน้าจอแบบใหม่ครับสวยงามใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนะเป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วสามารถใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็บอกออปชันอะไรต่างๆได้มากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอบอกองศาของตัวรถต่างๆระบบเอียงนะครับนี่มีให้เลยมีให้ครบนะครับ สำหรับกุญแจครับกุญแจในของเกรด แซด พี ก็จะเป็นตัว Keyless Push Start แบบนี้มาให้เหมือนกันมีให้ตั้งแต่ตัวเกรด แซด พี ถึงเกรด M นะครับแต่ว่ายังสตาร์ทรีโมทไม่ได้นะครับจะมีเฉพาะเกรด M อย่างเดียวเนาะ ผ้าบุข้างครับก็มีปรับกระจกไฟฟ้า ซ้ายขวานะครับตัวพับกระจกมีให้เหมือนกันผ้าบุตัวด้านข้างก็มีลวดลาย แบบนี้เกล็ดปลาครับเพิ่มความสวยงามในการขับนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับก็สามารถโทรมาสอบถามกับเซลเบียร์ได้เลยอยากได้รุ่นไหนอะไรยังไงเอาไปใช้งานแบบไหนอะไรยังไงก็โทรมาสอบถามกับเซลเบียร์ได้นะครับเซลเบียร์ยินดีให้คำปรึกษาเลยเนาะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับก็สามารถโทรมาสอบถามกับ ที่ปรึกษาการขายเซลเบียร์ได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก สอง นะครับช่องทางสายด่วนโทรมาได้นะครับ สำหรับช่องทางแฟนเพจนะครับพิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu คลองสิบปทุมธานีเซลเบียร์ครับสามารถเข้ามากดไลค์กดติดตามนะครับมาคอมเมนต์กันได้เซลเบียร์มีรถสวยๆมาอัปเดตให้ทุกวันเลยว่าจะเป็นแคมเปญหรือว่า โปรโมชั่นเกี่ยวกับ Isuzu สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่องทาง YouTube อะครับลูกค้าพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer ครับก็สามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เซลเบียร์ด้วยละกันหรือว่าอยากให้เซลเบียร์รีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงสามารถ มาคอมเมนต์กันได้นะเดี๋ยวเซลเบียร์จัดให้นะครับ สำหรับช่องทาง TikTok ครับลูกค้าพิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu Sale Beer จัดให้ช่องนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางนะครับมีรถสวยๆมาอัปเดตให้ทุกวันเลยสามารถเข้าไปกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กันได้นะเซลเบียร์มีรถสวยๆมาอัปเดตให้ลูกค้าทุกวันเลยนะครับ สำหรับช่องทางสุดท้ายครับเผื่อจะโทรสอบถามนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดรถใหม่หรือว่าโทรซื้ออารมณ์อะไรครับก็โทรมาได้ Google นะครับพิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu คลองสิบธัญบุรีปทุมธานีครับก็โทรมาสอบถามมาได้ เซเบียยินดีให้คำปรึกษาทุกคันทุกเคสเลยแล้วกันนะครับ สำหรับนี้ก็เซเบียขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าว่าจะเป็นคลิปไหนอะไรยังไงคอยติดตามกันได้แล้วกันครับสวัสดีครับ